สวัสดีครับพบกับสุรุคันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนหงแดงเจอข่าวร้ายนะครับเมื่อเคอร์ติสโจนเดี้ยงกระทันหันพลาดบูเบอร์ลี่อาณาสลักกุนซือลิเวอร์พูลกุมขมับนะครับได้ยืนยันว่าเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ห้องเครื่องคนสำคัญหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ที่จะออกไปเยือนรังเทิร์ฟมัวของเบอร์ลี่แน่นอนแล้ว หลังเคอร์ติสโจนประสบปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ จ่าฝูงฟอร์มร้อนแต่วิกฤตนักเตะยังตามหลอกหลอนแม้หงแดงครับจะฟอร์มสุดแกร่งทะยานขึ้นนำไปจ่าฝูงด้วยสถิติชนะรวด3เกมติดต่อกันแต่ก็ต้องมาเจอข่าวร้ายให้ปวดหัวเมื่อ มีปัญหานักเตะบาดเจ็บยังคงเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนไม่เลิกนะครับ เคอร์ติสโจนนะครับจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้สล็อตแถลงข่าวยืนยันด้วยตนเองเขาไม่ได้ไปร่วมแคมป์ทีมชาติอังกฤษและยังไม่พร้อมสำหรับเราแต่ข่าวดีคือผู้เล่นคนอื่นส่วนใหญ่กลับมาพร้อมลงสนามแล้ว ขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างเมื่อจะมีฟิล์มตรงไว้ขวาตัวใหม่ป้ายแดง เริ่มกลับมาซ้อมกับทีมชุดยู21 ปีได้แล้วในสัปดาห์นี้ส่งสัญญาณใกล้ comeback เต็มที่ เมื่อหัวใจแดนกลางหายไปใครจะกู้วิกฤต การหายไปของเคอร์ติสโจนถือว่าเป็นปัญหาสำคัญสำหรับทัพ The Kop เพราะเขาคือหัวใจในการขับเคลื่อนในแดนกลางและเป็นผู้สร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมมาโดยตลอด แม้ทีมจะยังมีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งความหวังแต่สตาร์อาร์เจนตินาก็เพิ่งกำศึกหนักกับทีมชาติมาหมาดๆและมีเครื่องหมายคำถามตัวโตๆเกี่ยวกับสภาพความฟิตเต็มร้อย ซึ่งแม้แต่ลีโอเนล สกาโลนีกุนซือทัพฟ้าขาวก็ยังยอมรับเลยนะฮะ การไร้เงาของคู่หูโจรและแม็กลิสเตอร์ที่อาจไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับอาจทำให้ประกายไฟในเกมรุกของลิเวอร์พูลมอดดับลงอย่างน่าใจหายแต่แม้การกลับมาของฟิมปงอาจจะเปิดทางให้โดมินิก ซอบอสไลสามารถขยับขึ้นไปปั้นเกมแดนกลางได้แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีว่าทีมจะยังคงเฉียบขาดเฉียบคมไว้ได้เหมือนเดิม บทพิสูจน์ครั้งสำคัญจึงตกอยู่ที่อาร์เนอ สล็อตว่าจะแก้เกมยังไงเพื่อพาทีมเก็บ3คะแนนสำคัญแล้วรักษาเส้นทางป้องกันแชมป์อันยอดเยี่ยมต่อไปให้ได้นะฮะ ก็ขาดแค่เคอร์ติสโจนนะฮะไม่มีปัญหาหรอกนะครับรับรองจวดคือเก่า วิกฤตปืนสถิติสุดช็อกฟ้องนะครับว่าอาร์เซนอลทีมสร้างโอกาสทองน้อยสุดในพรีเมียร์ลีก เผยตัวเลขที่น่าใจหายอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่กรุงลอนดอนนะครับกลายเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสทองในการทำประตูในน้อยที่สุดในลีกแค่เพียงครั้งเดียวจาก3นัดแรกตอกย้ำเสียงวิจารณ์จากกูรูดังชี้ชัดปัญหาใหญ่ที่ต้องเร่งแก้ไขโดยด่วน270 นาทีแห่งความฝืดเคือง ข้อมูลจากออปตานะครับผู้รวบรวมสถิติชั้นนำเปิดเผยความจริงที่น่ากังวลว่าตลอด270 นาทีในสนามไม่รวมทดเจ็บพลพรรคเดอะกันเนอร์ยังไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสทองจากการเล่นแบบ open play ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยโอกาสทองหนเดียวที่เกิดขึ้นก็มาจากลูกจุดโทษในเกมที่ถล่มลีดยูไนเต็ด 5-0 เท่านั้น สำหรับนิยามของโอกาสทอง คือสถานการณ์ที่นักเตะอยู่ในตำแหน่งที่คาดหวังจะต้องทำประตูได้เช่นการหลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตูหรือโอกาสยิงจ่อๆในระยะเผาผลซึ่งสถิตินี้สะท้อนถึงปัญหาการเจาะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายของทีมอย่างชัดเจน กาลเกอร์ชี้เป้าปัญหาเดิมที่ยังแก้ไม่ตกผมไม่เคยคิดว่าปัญหาของอาร์เซนอลคือการจบสกอร์นะปัญหาของพวกเขาคือการสร้างโอกาสต่างหากเจมี่ กาลเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลและนักวิจารณ์ฝีปากกล้าก็เรายังตรงไปตรงมานี่คือปัญหาที่ลากยาวมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วตัวเลขมันฟ้องทุกอย่างแม้จะเพิ่งผ่านไป3เกมแต่รูปเกมเยือน2นัดที่เราเห็นมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยพวกเขายังคงพึ่งพาลูกตั้งเตะเป็นหลักและไม่สามารถสร้างอันตรายจากโอเพ่นเพย์ได้ สวนทางสถิติยิงคมกริบแม้โอกาสน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆในลีกอาร์เซนอลดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเชลซีขึ้นนำจ่าฝูงด้วยสถิติโอกาสทองถึง7ครั้งตามมาด้วยแมนเชสเตอร์และบอร์นมัธขณะที่แชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้5ครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับ ท่ามกลางสถิติการสร้างโอกาสที่น่าเป็นห่วงกลับมีตัวเลขที่น่าประหลาดใจซ่อนอยู่นั่นคือค่า XG หรือ Expected Goal หรือค่าเฉลี่ยการยิงประตูที่ควรจะเป็นซึ่งอาร์เซนอลมีค่า XG เพียง 4.4 แต่กลับทะลวงตะข่ายไปได้ถึง 6 ประตู ตัวเลขนี้บ่งชี้ว่าแม้จะสร้างโอกาสทองได้น้อยที่สุดในลีกแต่ความเฉียบคมในการจบสกอร์ของพวกเขานั้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยอย่างมหาศาลกลายเป็นจุดใหญ่ที่น่าขบคิดว่านี่คือวิกฤตความคิดสร้างสรรค์หรือเป็นเพียงความคมกริบที่รอวันทื่อแฟนบอลปืนใหญ่คงต้องตามลุ้นกันต่อไป ลวงตาหรืออัจฉริยะสื่อใหญ่พร้อมใจตีข่าวมันนี่บอลลิเวอร์พูลหลังทุ่ม225ล้านปอนด์เบื้องหลังคือโฆษณาชวนเชื่อ มันนี่บอลหรือแค่ลมปาก เปิดโปงเบื้องหลังดีล225ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลทุ่มแหลกหรือแค่เกม PR สั่นสะเทือนนักเตะนะครับขณะที่สื่อยักษ์ใหญ่ในอังกฤษประสานเสียงยกย่องลิเวอร์พูลว่าเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงินสไตล์มันนี่บอลหลังปิดดีลประวัติศาสตร์คว้าฟลอเรียนเวียตและอเล็กซานเดอร์อิซักแต่เบื้องหลังเบื้องลึกกลับมีกลิ่นไม่ชอบมาพากลจนเกิดคำถามตัวโตๆว่านี่คือความฉลาดล้ำหรือเป็นเพียงวาทกรรมสื่อที่ถูกสร้างขึ้น มายาคติจ่ายน้อยเพื่อความจริงคือการผ่อนจ่ายประเด็นร้อนเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดอะไทม์พาดหัวชวนฉงนว่าเวียตและอิซักมีค่าตัวแค่50ล้านปอนด์ตามมาด้วยเดลิเมลที่ตีข่าวในทำนองเดียวกันว่าค่าตัวสุดเซอร์ไพรส์ที่ลิเวอร์พูลจ่ายจริงแต่ความจริงซ่อนอยู่ใต้พรมคือนี่เป็นเพียงแค่การจ่ายเงินงวดแรกเท่านั้นซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติของทุกสโมสรในโลกฟุตบอลไม่ใช่กลยุทธ์เหนือเมฆแต่อย่างใด เคเลนส์แม็กไกรกูรูด้านการเงินฟุตบอลชี้ชัดว่ามันก็แค่การใช้บัตรเครดิตซื้อนักเตะ แม้แต่ที่ตอนอาร์เซนอลจ่ายค่าตัวดีแคนไลท์แบบผ่อนชำระเช่นกันกลับไม่มีสื่อฉบับไหนออกมาบอกว่ามันเป็นดีลที่น่าประหลาดใจหรือค่าตัวต่ำคำถามคือทำไมต้องเป็นลิเวอร์พูล บิดเบือนนิยามมันนี่บอลจากปรัชญาสู่เครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ แก่นแท้ของมันนี่บอลก็คือการใช้สถิติข้อมูลเพื่อค้นหานักเตะที่มีฝีเท้าเกินราคาและใช้เงินอย่างชาญฉลาดเพื่อต่อกรกับทีมที่ร่ำรวยกว่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือลิเวอร์พูลกลายเป็นเจ้าบุญทุ่มตัวจริง ที่ใช้เงินเสริมทัพมากกว่าทุกสโมสรทั่วโลกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเม็ดเงินรวมที่อาจพุ่งสูงถึง 241 ล้านปอนด์การกระทำที่สวนทางกับปรัชญาดั้งเดิมเช่นนี้กลับถูกสื่อบางสำนักนำคำว่ามันนี่บอลมาแปะป้ายอย่างหน้าตาเฉยปรากฏการณ์ที่นักข่าวระดับ top tier หนึ่งอย่างพอจอยจากเดอะไทม์คริสบัตคอมจากเดลี่เทเลกราฟและเจมส์เพียร์สจากเดอะแอตแลนติกพร้อมใจกันนำเสนอข่าวในทิศทางเดียวกันอย่างน่าประหลาดยิ่งตอกย้ำถึงข้อสงสัยว่านี่อาจไม่ใช่การวิเคราะห์ข่าวตามปกติแต่เป็นปฏิบัติการโฆษณาชวนเชื่อที่ถูกจัดฉากขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันสวยหรูให้กับสโมสรใช่หรือไม่ นี่คือคำถามที่แฟนบอลต้องขบคิดว่าสิ่งที่เห็นและได้ยินคือความจริงทั้งหมดหรือเป็นเพียงแค่เกมการตลาดที่ซับซ้อนกว่าที่คิด เบื้องลึกตลาดหงส์นะครับเผยดีลลับมามัดดาชิลีหลังทุ่ม400ล้านปอนด์เกือบคว้า เชวาเลเย่เฝ้าเสา เปิดครั้งหงแดงลิเวอร์พูลครับสั่นสะเทือนตลาดนักเตะซัมเมอร์โดยเม็ดเงินมหาศาลกว่า400ล้านปอนด์เพื่อเนรมิตทีมยุคใหม่ภายใต้การคุมทัพของอาร์เนอ สล็อตพร้อมเจาะลึกเบื้องหลังดีลผู้รักษาประตูที่เกือบทำให้พวกเขาต้องจ่ายแพงกว่าเดิม ปฏิบัติการยกเครื่องครั้งใหญ่แม้จะออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างน่าพอใจนะครับแต่ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าอุดรอยรั่วและเสริมความแข็งแกร่งทุกขุมกำลังอย่างไม่หยุดยั้งหนึ่งในดีลสำคัญที่อาจไม่ถูกพูดถึงมากนักก็คือการคว้าตัวจอร์จี้มามาดาชิวิลี่นายทวารทีมชาติจอร์เจียมาจากไอ้ค้างคาวบาเลนเซียโดยค่าตัว29ล้านปอนด์ซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้าก่อนที่จะปล่อยให้กับทีมไอ้ค้างคาวยืมตัวไปใช้งานต่อเพื่อเปิดทางให้เควินเคเลเฮอร์ได้โชว์ฝีมืออย่างเต็มที่ในฤดูกาลที่ผ่านมา เชิญคมในวินาทีสุดท้าย เชวาลิเย่คือตัวเลือกแรกล่าสุดพอจอยนะครับ นักข่าวสายหงแดงระดับที่1ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลสุด exclusive นะครับว่าดีลของมามัดดาชิวิลี่เกือบจะไม่เกิดขึ้นโดยเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเคยล็อกเป้าไปที่ลูคัสเชวาลิเย่ผู้รักษาประตูมือดีจากปารีสแซงต์แชร์แมงและดิโก้คอสตาของปอร์โต มาก่อนนะครับ จอยระบุว่าการได้ตัวมามัดเดชิวิลี่ในแค่29ล้านปอนด์ถือเป็นดีลสุดชันฉลาดที่ลิเวอร์พูลฉวยโอกาสจากปัญหาทางด้านการเงินของบาเลนเซียในขณะที่เป้าหมายเดิมอย่างเชวาลิเย่มีค่าตัวพุ่งสูงถึง34ล้านปอนด์นี่ยังไม่รวม add-on ซึ่งจะทำให้สโมสรต้องควักกระเป๋าจ่ายแพงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ การตัดสินใจที่เฉียบคมและคุ้มค่าเป้าหมายหลักของการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ก็คือการหาตัวแทนในระยะยาวและเพื่อกดดันอลิซงเบเกอร์ยอดนายทวารมือหนึ่งของทีมผู้ซึ่งได้รับการยกย่องจากสื่อบ้านเกิดให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมชาติบราซิล การเลือกมามาร์ดาชิวีจึงถือเป็นการตัดสินใจที่มองกันไกลโดยข้อได้เปรียบสำคัญคือการลงเฝ้าสอนกับทีมชาติจอร์เจียอย่างสม่ำเสมอช่วยเขารักษาความฟิตและฟอร์มการเล่นที่เฉียบคมได้ตลอดเวลา แต่ในทางกลับกันเชเวลีเย่ต้องตกเป็นตัวสำรองของไมค์เมยองในนามทีมชาติฝรั่งเศสทำให้การลงสนามของเขามีจำกัดซึ่งอาจส่งผลต่อความต่อเนื่องและความมั่นใจในระยะยาว บทสรุปของดีลนี้จึงชัดเจนนะครับว่าโดยค่าตัวที่ถูกกว่าและโปรไฟล์ที่พร้อมใช้งานมากกว่าการที่ลิเวอร์พูลปาดหน้าคว้ามามัดดาชิมิร่วมทีมได้สำเร็จไม่ใช่แค่การเสริมทัพแต่คือการลงทุนที่ทันฉลาดและคุ้มค่าทุกปอนด์อย่างแท้จริงนะครับ เบื้องลึกตลาดหงส์นะครับสล็อตเปิดปากครั้งแรกรับเกือบปิดดีลมาร์คเกฮีได้แล้ว อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมานะฮะว่า สร้างความประหลาดใจให้แก่เหล่า The Kop ทั่วโลก ว่าสโมสรเคยเข้าใกล้แบบสุดๆกับการคว้าลายเซ็นของมาร์คเกฮีปรากหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นเป้าหมายเดียวที่หลุดมือไปอย่างน่าเสียดายแม้จะทุ่มงบประมาณเสริมทัพไปแล้วมากกว่า400ล้านปอนด์ก็ตามนะครับ ปฏิเสธไปก็คงไร้สาระคำสารภาพจากสล็อต ในงานแถลงข่าวกันเกมพบกับเบอร์ลี่นะครับกุนซือชาวดัตช์ได้ทิ้งบอมลูกใหญ่ เผยถึงเบื้องลึกเบื้องหลังการเจรจาที่เกือบจะลุล่วงแล้วโดยแหล่งข่าววงในระบุว่าดีลนี้ใกล้ถึงขั้นที่นักเตะเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วมันคงเป็นเรื่องไร้สาระถ้าผมจะปฏิเสธว่าเราไม่ได้เข้าใกล้เขามากแค่ไหนสล็อตกล่าวอย่างชัดเจนเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลแน่นอนว่าเรายังคงต้องการเขาในอนาคตเพราะความสนใจของเรามันชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วเราสามารถเสริมแกร่งให้กับทีมได้เราก็จะไม่ลังเลเลย คำสารภาพนี้ยืนยันได้ว่าข่าวลือที่ว่าหงแดงเกือบที่จะปิดจ็อบได้สำเร็จแต่สุดท้ายคริสตัลพาเลซกลับตัดสินใจล้มโต๊ะเจรจาในโค้งสุดท้ายเนื่องจากไม่พอใจค่าตัวที่ลดลงเพราะเกฮีเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว เปิดศึก ยักษ์ชนยักษ์อนาคตที่ต้องแย่งชิง ความล้มเหลวในครั้งนี้กำลังจะกลายเป็นมหากาพย์ครั้งใหม่ในตลาดรอบหน้าเพราะลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นทีมเดียวที่จับจ้องอยู่ คู่แข่งเก่าอย่างนิวคาสเซิลยังคงไม่ลดละความพยายาม และที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นก็คือการปรากฏตัวของมหาอำนาจลูกหนังอย่างเรอัลมาดริดที่เริ่มส่งสัญญาณ ถึงความสนใจในตัวกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้แล้ว ภารกิจของลิเวอร์พูลในครั้งต่อไปจึงท้าทายกว่าเดิมหลายเท่าไม่ใช่แค่ต้องทุ่มค่าเหนื่อยเพื่อล่อใจที่สูงขึ้นเพื่อโน้มน้าวใจนักเตะแต่ยังคงต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงความทะเยอทะยานในการไล่ล่าความสำเร็จเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพวกเขาจะเอาชนะในศึกนอกสนามครั้งสำคัญนี้ให้ได้ แม้จะยังไม่รู้ว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่การยืนยันจากปากของสล็อตก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่แสดงเห็นว่าลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้ในการไล่ล่ากองหลังที่โทมัส ทูเคิลเคยยกย่องว่ามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมคนนี้ ด่วนลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้าล่าตัวอดัม วอร์ตันมกราคมนี้นะครับ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมกลับมาเดินหน้าในตลาดการซื้อขายนักเตะอีกครั้งนะครับโดยมีเป้าหมายหลักคือการคว้าตัวอดัม วอร์ตันกองกลางดาวรุ่งจากคริสตัล พาเลซในตลาดรอบหน้าช่วงเดือนมกราคมนะฮะ โอ้ยกองกลางบักหลายหนึ่งพี่น้องเนี่ยที่เอาอีกอยู่บ่ ตามรายงานล่าสุดจากมาร์คบรูซนะครับระบุว่าหงแดงคาดว่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัววอร์ตัน โดยมีค่าตัวประมาณ60ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญจากราคา100ล้านปอนด์ที่พาเลซเคยตั้งเอาไว้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะ การที่ค่าตัวลดอย่างมากขณะนี้เนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะปิดดีลได้ง่ายขึ้น โดยอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็เชื่อว่าวอร์ตันจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางของทีม วอร์ตันเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรชั้นนำ การย้ายทีมครั้งนี้จึงคาดหวังว่าจะเป็นการยกระดับฝีเท้าของเขาเข้าไปอีกขั้นต้องจับตาดูกันต่อไปว่าเดี๋ยวนี้จะสามารถลุล่วงได้ตามที่คาดการณ์กันไว้หรือไม่และการมาของวอร์ตันจะช่วยให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นมากแค่ไหนนะฮะ โอ้ยโมแมนดอกพี่น้อง กลางมันหลายแล้วสิเอาอยู่สมบู เห็นด้วยไหมลิโอเฟอร์นันด์มั่นใจลิเวอร์พูลคงเหมาทุกแชมป์แน่ๆถ้าคว้าเกฮีได้ในช่วงท้ายตลาด แต่มันก็บ่ได้ ลิโอเฟอร์ดินานด์กูรูลูกหนังนะครับแสดงความมั่นใจว่าลิเวอร์พูลคงเหมาทุกแชมป์แน่ๆถ้าหากคว้าตัวมาร์คเกฮีได้ในช่วงตลาดที่ผ่านมานะฮะ เฟอร์ดินานด์นะครับกูรูลูกหนังคนดังออกมาแสดงความมั่นใจว่าหงแดงลิเวอร์พูล ของทางอาร์เนอ สล็อตคงจะเหมาทุกแชมป์ในฤดูกาล 2005-06 อย่างแน่นอนถ้าหากพวกเขาคว้าตัวมาร์คเกฮีมาได้ในช่วงท้ายตลาดที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ทุ่มเงินซื้อนักเตะแบบจะหนักจะเต็มในที่สุดประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ทะลุถึง450ล้านปอนด์หรือราวๆ 19,345 ล้านบาท กับอย่างจิมมี่ฟิมปงฟลเรนเวนฮูโกเอเกติเก้อเล็กซ์เนอร์อิซักแต่ชวดมาร์คเกฮีในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ ล่าสุดริโอเฟอร์ดินานด์ออกมากล่าวนะครับว่าทีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลเริ่มต้นซีซั่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันกับช่วงซัมเมอร์ที่พวกเขาทำได้ดีมากกว่าทุกทีมในลีกพวกเขาดำเนินการได้แทบจะหมดทุกอย่างที่วางเอาไว้ ก็จะเหลือเป็นแค่มาร์คเกฮีที่พลาดเป้าหมายไปแต่ถ้าทีมของอาร์เนอ สล็อตคว้าตัวมาร์คเกฮีมาได้ในช่วงท้ายตลาดที่ผ่านมาแล้วก็ผมคิดว่าพวกเขาคงจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แน่ๆรวมถึงมีลุ้นทุกรายการอีกด้วย เดนี่ฟันธงเผย2ชื่อคู่สังหารที่จะพาลิเวอร์พูลชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่2ติดต่อกันซาลาห์กับอิซักบทพิสูจน์แห่งคมแข้งถ้าจูนติดหงแดงนอนมาแชมป์ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตเปิดหัวฤดูกาลใหม่อย่างสมศักดิ์ศรีแชมป์เก่าแม้เก็บชัยชนะเหนืออาร์เซนอล 1-0 และมาได้ประตูจากลูกยิงมหัศจรรย์ของโดมินิกโซบอสไล นี่คือสัญญาณเตือนนะครับว่าหงแดงยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งทุกแผ่นและพร้อมป้องกันบัลลังก์แชมป์เต็มตัว ต้องการข่าวดีเรื่องฟอร์มการเล่นการมาถึงของดาวยิงคนใหม่อเล็กซานเดอร์อิซักก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่า The Kop เป็นอย่างมากและอาจได้ฤกษ์ประเดิมสนามในฐานะตัวสำรองเกมพบกับเบอร์ลี่สุดสัปดาห์นี้ซึ่งล่าสุดทรอยนีนี่อดีตกองหน้าจอมเก๋าแห่งพรีเมียร์ลีกก็ได้ออกมาจุดประเด็นที่น่าสนใจโดยชี้ว่าโมซาลาห์และอเล็กซานเดอร์อิซักคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้อีกสมัยเดนี่วิเคราะห์ผ่านทอสปอร์ตไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าคำถามสำคัญคืออิซักกับซาลาห์จะเล่นร่วมกันได้อย่างไรซาลาห์เป็นนักเตะสไตล์ตัดเข้าในและจบสกอร์ด้วยตนเองเป็นหลัก เขาไม่ใช่พวกที่จะมองหาการจ่ายบอลเพื่อให้เพื่อนเป็นอันดับแรก ผมสงสัยจริงๆว่าพวกเขาจะปรับตัวเข้าหากันได้หรือไม่แต่ถ้าทั้งสองคนนี้จูนติดกันเมื่อไหร่โอ้โหบอกได้คำเดียวเลยว่าลิเวอร์พูลนอนมาแชมป์เลยศึกศักดิ์ศรีมือสังหารจุดโทษซาลาห์หรืออิซักประเด็นที่ร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือใครจะเป็นเพชฌฆาตเบอร์หนึ่งประจำทีมการมาของอิซักไม่ได้นำมาแค่ความหวังในการทำประตูแต่ยังพกสถิติการยิงจุดโทษที่เฉียบคมติดตัวมาด้วยยิงเข้า11ลูกพลาดแค่1ลูกในพรีเมียร์ลีกซึ่งอาจสั่นคลอนในตำแหน่งของเจ้าพ่อคนเดิมอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้อย่างไรก็ดีนะครับเดอะฟาโรยังคงเป็นเต้ยในเรื่องนี้ด้วยสถิติอันน่าทึ่งที่ซัดจุดโทษในลีกพลาดไปเพียงแค่6จาก40ครั้งนับตั้งแต่ย้ายมาสวมเครื่องแบบหงส์แดงนี่คือบททดสอบสำคัญที่ซาลาห์ต้องรักษามาตรฐานการยิงอันยอดเยี่ยมต่อไปเพื่อพิสูจน์ว่าเขายังคงเป็นมือหนึ่งที่ทีมไว้วางใจได้เสมอในขณะที่อิซักก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งนี้ทุกเมื่อหากเขาได้รับโอกาส ลิเวอร์พูลระวังไว้ลีโอยกอาร์เซนอลคือคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกลีโอเฟอร์ดินานด์นะฮะเชื่อว่าอาร์เซนอลคือคู่แข่งที่แท้จริงของลิเวอร์พูลในการแย่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ฤดูกาล 2005 ถึง 2006 เปิดฉากขึ้นไปแล้วนะครับ3เกมเฟอร์ดินานด์เคยออกมาสัมภาษณ์เอาไว้ว่าจะมีแค่2ทีมที่ขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันนั่นก็คือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเฟอร์ดินานด์เปลี่ยนใจแล้วได้ยกให้อาร์เซนอลขึ้นมาเป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแล้วหงส์แดงน่าจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับ ผมคิดว่าคุณต้องเคารพแชมป์เสมอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหากคุณดูวิธีการดึงตัวนักเตะในช่วงซัมเมอร์พวกเขามีการซื้อขายนักเตะที่ดีที่สุดแล้วพวกเขาเสริมทัพได้สำเร็จตามที่ต้องการขาดแค่มาร์เกฮีท่านลิเวอร์พูลได้เกฮีผมคิดว่าพวกเขาน่าจะการันตีแชมป์ได้เลยล่ะตอนนี้ผมคิดว่ามีทีมเดียวที่จะเข้าใกล้ลิเวอร์พูลได้ในฤดูกาลนี้นั่นคืออาร์เซนอลพวกเขามีขุมกำลังเชิงลึกที่ยอดเยี่ยมจากบรรดานักเตะที่พวกเขาซื้อมาและถ้าวิกเตอร์โยคเรสฟอร์มดีก็จะทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นไปด้วย สำหรับสถานการณ์ล่าสุดในตารางคะแนนลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงมี 9 คะแนนเต็มจาก 3 เกม ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เชลซีมี 7 คะแนนและอันดับที่ 3 อาร์เซนอลมี 6 คะแนนนะครับ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 13 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ